มุมเด่นของต้นไม้อยู่ที่ ด้านนี้ครับ เราจะปรับ มุมปลูกนำเสนอจุดเด่นของต้นไม้ให้เด่นชัดขึ้น นี่ครับซากสวยมากด้านนี้ จะพยายามปลูกตั้งขึ้นครับ ตัดกิ่งที่มันไม่ต้องใช้ออกไปก่อนเดี๋ยวผมดูจุดก่อน แต่น้ำหนัก
มีแนวคิดนี้เหมือนกันนี่หว่าอะไรเงี้ยเราก็จะได้ประโยชน์จากเขาด้วย อยากให้มันโอบทางนั้นเราจะทำไงกับเมนเนี่ยเมนนี้มันมาทางนี้แล้ว
ก็ต้องเลี้ยงใหม่
ครับ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายนะฮะคือสามารถตั้งขึ้นมาได้เพื่อจะโชว์ลายเส้น เอกลักษณ์ที่พิเศษของต้นไม้ต้นนี้ให้เด่นขึ้นมา รดน้ำซะ อ๋อ ครับ น่าจะได้แล้วครับ